กลับมาอีกแล้วครับ วันนี้ก็ลงไปหลายคลิปเลยนะครับผม ก็ยามค่ำคืนเกือบจะ5 ทุ่มครับ อดรนทนไม่ไหวจริงๆครับ ก็จะจัดการอีโวเจ้าเมล็ดทานตะวันเนี่ยครับให้กลายเป็นต้นทานแล้วครับผม ไม่ไหวจริงๆแล้วครับ มันชื่ออะไรนะเซ้งเคร่งแล้วครับเนี่ย ก็พยายามเลือกตัวที่เก่งที่สุดแล้วนะครับ มีค่า <laughs> เป็น strong โปเกมอนธรรมดาสำหรับสีแดงนะครับ ไม่ได้มีพิเศษอะไร แต่คิดว่าเดี๋ยวคง มีตัวเก่งๆเพิ่มอีกแหละ ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรครับ อีโวไปก่อนครับ เพราะว่าเอาไว้ให้เพื่อนๆดูครับผม ก็เป็นตัวไม่เก่งนะครับ IV น่าจะสัก 70-80 พอไปวัดไปวาได้ครับตัวนี้ ก็จะอีโวเจ้า เนี่ยครับมันชื่ออะไรวะเนี่ย ซันแครงเหรอ <laughs> ซันเครนเหรอครับ โอ้โห เจ้าตัว ฮิมานัทนะครับอ๋อก็จะ อีโวเป็นเจ้าดอกทานตะวัน นะ Sunflora เหรอครับว่า Sunflora นะ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ เจ้าตัว คิมาวารินั่นเองนะครับผม ชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คิมาวาริแปลว่าอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมาอีโวกันเลยดีกว่าครับ ว่ามันจะเป็นตัวที่เก่งใช้ได้ขนาดไหน แต่ดูแล้วค่า HP น่าจะ สูงพอสมควรเลยเหมือนกันครับ มาดูกันครับ กลายเป็นเจ้าต้นทานตะวันปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนเนี่ยมันจะ มีความเก่งกาจขนาดไหนเชียวครับ มาดูเลย วับ ปัญญาอ่อนจริงๆด้วยดูสิครับ หน้ามันยิ้ม อีกหนึ่งตัวใหม่ในโปเกเด็กครับผม มาแล้วนี่ครับ ค่า HP สูงถึง100 กว่าๆเลยทีเดียวนะครับผม ก็ เป็นธาตุพืช นะครับ กับธาตุพิษจ้ะ สลัดบอมเหรอครับเนี่ย <laughs> skill ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ ก็ โอเคนะ ผมว่าน่าจะเป็นตัวที่ตีเร็วพอสมควรเลยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ครับ นี่ครับเป็นตัว strong โปเกมอนธรรมดานะครับ ก็เป็นตัวใหม่ที่เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง นะครับผมเดี๋ยว power up ให้เขาสักหน่อยหนึ่งครับ Stardust เหลืออยู่ 20,000 นิดๆครับตอนนี้ ก็ power up ให้เขาสักหน่อยเป็น 1,600 ก็พอแล้วนะครับ เหลือแค่ โอ้โห 12,000 <laughs> Stardust ครับ เหลือน้อยเต็มทีครับผม ก็โอเคนะ น่ารักดีครับใช้ได้เลย ดูจากตัวมันแล้ว ก็ คิมาวารินะครับผมเป็น Sunflora ก็ไม่เปลี่ยนชื่อแล้วกันเนาะเอาไว้อย่างนี้นะครับคิมาวาริ แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆทยอย EVO เจ้าตัว Gen 2 กันนะครับ ก็ตอนนี้ไอเทม หมดแล้วนะครับเหลือแต่ skill ตัวอะไรล่ะครับ ของธาตุเหล็กเนาะ ก็ยัง EVO ไม่ได้สักตัวเลยครับทั้งเจ้าตั๊กแตนสีแดงแล้วก็ทั้ง เจ้าตัวอีวาร์กนะครับ เพราะว่า candy ไม่ถึงทั้งคู่เลยนะครับ มีอยู่ถึง2ไอเทมด้วยกันแต่ว่า EVO ไม่ได้ครับ ได้แต่ power up เจ้าตั๊กแตนแดงที่มีอยู่ไปก่อนนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ครับก็เอามาโชว์เพื่อนๆนะครับเจ้าดอกทานตะวันร่าเริงเนี่ยนะครับดูมันแบบยิ้มแย้มตลอดเวลาเลยดูครับเวลาตียิมจะโหดขนาดไหนไม่รู้ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับ ค่ำคืนนี้จะ5 ทุ่มแล้วนะครับขอสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมส่วนจะมาตียิมหรือว่าไลฟ์สดวันไหนนี่ก็เดี๋ยวดูเวลาอีกทีนะครับอาจจะเป็นวัน เสาร์ ค่ำๆนะครับเพราะว่า น่าจะเป็นวันหยุดของเพื่อนๆเผื่อจะมีคนมาดูเยอะหน่อยนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันเสาร์นี้จะได้ มาลอง stream หายิม เก่งๆมาถล่มดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูก่อนครับเพราะว่าอย่างวันนี้ก็มาดูแล้วที่อเวนิวแจ้งวัฒนะในเกาะ ยิมเลเวล 1-2 ครับก็ ไม่ได้ตียิมให้เพื่อนๆดูครับมัน เลเวลมันน้อยนะครับเดี๋ยวมันไม่สะใจ ก็ เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อครับวันเสาร์นะอาจ จะมีไลฟ์สดตอน ค่ำๆดึกๆหน่อยนะครับเวลาอาจจะ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับเดี๋ยวลองดูกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ